สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาแนะนำอุปกรณ์สำรวจของทางร้านนะคะ ที่ทางร้านเรามีจำหน่ายนะคะ ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำอุปกรณ์สำรวจเป็นชุดเป้าปริซึมพร้อมโพลค่ะ ซึ่งเรานะคะจะมีด้วยกันนะคะทั้งหมด สอง ยี่ห้อนะคะ ค่ะ ยี่ห้อแรกนะคะจะเป็นแบรนด์ของ Sokkia นะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ ค่ะ และยี่ห้อที่สองนะคะจะเป็นแบรนด์ของ Topcon ค่ะ ค่ะ ซึ่งสองตัวนี้นะคะจะมีการใช้งานนะคะที่เหมือนกันค่ะ ค่ะสำหรับตัวชุดเป้าปริซึมพร้อมโพลตัวนี้นะคะ จะมีหน้าออฟเซ็ตด้วยกันนะคะ ทั้งหมด สอง หน้าค่ะ ค่ะหน้าแรกนะคะจะเป็นหน้าออฟเซ็ตลบสามสิบค่ะ ค่ะและหน้าที่สองนะคะจะเป็นหน้าออฟเซ็ตศูนย์ค่ะ ค่ะเราสามารถเลือกเปลี่ยนหน้าเป้าปริซึมได้นะคะ โดยที่เรานะคะจะทำการหมุนไปที่ดวงของเป้าปริซึมนะคะ ค่ะตอนแรกนะคะจะเป็นหน้าลบสามสิบมิลลิเมตรอยู่นะคะ ค่ะนี้นะคะเราจะเปลี่ยนเป็นหน้าศูนย์มิลลิเมตรค่ะ ค่ะให้เรานะคะทำการนำดวงของเป้าปริซึมนะคะ หมุนนะคะเข้ากันนะคะให้แน่นนะคะ ค่ะนี้นะคะดวงของเป้าปริซึมนะคะ ก็ทำการอยู่ที่หน้าออฟเซ็ตเป็นศูนย์มิลลิเมตรแล้วนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีตัวลูกน้ำจับโคนด้วยนะคะ จะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ ค่ะ และตัวนี้นะคะสามารถเลือกปรับขนาดความสูงของตัว pole scale ได้นะคะ จะปรับความสูงได้อยู่ที่ สองจุดหนึ่งห้า เมตรค่ะ ค่ะ โดยที่เรานะคะจะทำการหมุนนะคะ ตัวล็อกตรงนี้ออกนะคะ ค่ะอันนี้เราก็สามารถเลือกปรับได้ตามต้องการนะคะ ค่ะ แล้วเราก็สามารถล็อกตัว pole scale ตัวนี้ได้นะคะ ค่ะสำหรับชุดเป้าปริซึมพร้อมโพลตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ ค่ะ หากลูกค้านะคะท่านใดสนใจในตัวสินค้าค่ะ สามารถเข้ามาเลือกรับชมสินค้าของเราได้นะคะ ที่ร้านกล้องสำรวจระยองค่ะ ค่ะร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทค่ะ อยู่ติดกับโรงแรมคามิโอแกนค่ะ ค่ะ และลูกค้าสามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ ค่ะ ค่ะ และสามารถ add ไลน์นะคะ เข้ามาได้ค่ะที่ at sign นะคะ อาร์ วาย ไอ เก้าเก้า ค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ